มือสอง jk ค่ะ ขอนำเสนอเก๋งราคาประหยัดนะคะ ท่านใดวางงบน้อย แต่ต้องการใช้รถยนต์นะคะ คันนี้เลยค่ะ คัดสรรมานำเสนอให้ชม สวยๆ ดูดีมีเสน่ห์ราคาประหยัดด้วยนะคะ เพียง 25,000 บาทเท่านั้นค่ะ mitsubishi ท้ายเบนซ์นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ เครื่องยนต์ 1.8 แอร์มีลม เดินเบาปกติไม่สะดุด ขับทางไกลได้สบาย ระบบไฟออกครบ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เอกสารพร้อม ภาษี 66 นะคะ 25,000 บาทค่ะ ตามสภาพเลยนะคะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันก่อน ถ้าหากถูกใจให้โทรตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป โทรไปคุยไปสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลรถกันได้ นัดหมายเข้าดูรถได้นะคะ รถอยู่ที่เขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เน้นโทรก่อนและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ admin เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นไม่ใช่ผู้ขายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์หรือ comment ไว้ทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ